คลิปนี้จะเป็นการสอน วิธีการอัปเดต ไฟล์ภาษาไทย เกม FM ยี่สิบสอง Mobile สำหรับ Android นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Android สิบเอ็ด ขึ้นไป แล้วก็ Android สิบ ลงไป วิธีการทำจะคล้ายๆกันนะครับ ก่อนอื่น ไปที่แอปลาก่อน กดที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงไฟล์ภาษาไทยที่เราโหลดมาเป็น เวอร์ชันใหม่อะครับ จากนั้นกดตรงลูกศรขึ้น แล้วก็กดโอเคครับผม ในเมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จแล้ว ให้เราไปที่ ถ้าเป็น Android เก่า เอ่อ Android สิบ ลงไปครับ ไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไป อ่า เข้าที่แอป อาร์ เอส File Explorer เอ่อ เครื่องผมเป็น Android สิบ สิบเอ็ด นะครับผม กดเข้าไป เสร็จแล้ว ให้กดที่ที่เก็บข้อมูลภายใน จากนั้นกดที่โฟลเดอร์ Android ครับ แล้วก็ Data จากนั้นให้หาโฟลเดอร์ คอม ดอท เซกา ดอท ซ็อกเกอร์ ดอท แมเนเจอร์ ครับผม อ่า ไปที่ไฟล์ Install เสร็จแล้วจะเจอโฟลเดอร์ภาษาครับผม ให้กดเข้าไป แล้วทำการลบ ไฟล์ english dot L T C เลยครับผม ลบเลยครับผม เมื่อทำการลบแล้ว ให้กลับไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็ โฟลเดอร์ ภาษาไทยเวอร์ชันใหม่ที่เราโหลดมาครับ กดเข้าไปข้างในสุดเลยครับผม จะเจอ เอ่อ จะเห็นโฟลเดอร์ทั้ง ทั้งแปดโฟลเดอร์ครับ กดไปที่โฟลเดอร์ภาษาครับ ทำการ Copy ไฟล์ english dot L T C ครับผม เมื่อทำการ Copy เสร็จแล้ว ให้กลับไปที่โฟลเดอร์ Android Data แล้วก็ com dot sega dot soccer dot manager ครับ โฟลเดอร์ไฟล์ โฟลเดอร์ install แล้วก็กลับมาที่โฟลเดอร์ภาษาครับ ทำการกดวาง ให้เช็คไฟล์ดูด้วยนะครับ ว่าต้องเป็นชื่อนี้นะครับ ชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นชื่ออื่นให้ทำการเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นชื่อนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็กดเข้าเกมได้เลยครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม อขอบคุณครับ